สวัสดีครับ วันนี้ให้ดูระบบ ที่เป็นระบบ ตั้งในฌาปนสถานนะครับ หรือว่า เป็นงาน อาวมงคลนะครับ ที่ ก่อนที่จะเคลื่อนศพมาที่ ฌาปนสถานนะครับ ผมจะมาตั้งเครื่องรอนะครับ เป็นตู้เด็กคอน อี วี สิบสอง ใช้ทั้งหมดสี่ตู้นะครับผม หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ จุดประสงค์และเป้าหมายนะครับ คือ ให้ทั้งงานได้ยินนะครับ ก็คือครอบคลุมทั้งงานนะครับผม ก็จะมีคนประมาณ หนึ่งร้อยคนบวกลบนะครับผม นี่เลย อยู่ตรงไหนก็ได้ยินเสียง นะครับ หนึ่งใบนะครับ สองใบ นะครับ แล้วก็สามใบ สี่ใบตรงนี้นะครับผม ครับ นี่นะครับ ใบที่สอง ใบแรกครับผม โน่นใบสามครับอยู่ นี่ครับใบสามครับผม ใบที่สี่ครับตรงนี้ครับ ใช้เป็นตู้ขาตั้งครับผม ก็เดี๋ยวทดสอบไมค์ทดสอบอะไรเรียบร้อยแล้ว ไมค์ใช้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม มีไมค์พระสงฆ์สองตัวนะครับ แล้วก็ไมค์ อ่ามัคคพระมัคคนายกหนึ่งตัว แล้วก็ไมค์ พิธีกร ทางด้าน ผู้กล่าวนำนะครับ อีกหนึ่งคนนะครับ ก็เป็นใช้ไมค์ทั้งหมดสี่ตัว ใช้ไมค์สายทั้งหมดนะครับผม นี่เลยประมาณนี้ ระบบ ใช้ในป่าช้าผมใช้แค่นี้ครับ ง่ายๆ ไปดู power amp นะครับ ลำโพงขาตั้งครับใช้เด็กคอนสิบห้าคู่นึง แล้วก็ อี วี สิบสอง คู่นึงนะครับ นะสังเกตดูว่าเดินไปทางไหนก็ได้ยินเสียงแบบ รายละเอียดเสียงดีมากนะครับ เราต้อง ระบบรอบทิศทางนะครับผม มีมอนิเตอร์ข้างในด้วยนะเป็นตู้มอนิเตอร์แปดนิ้วยังไม่ได้ตั้ง ไมค์จะมีทั้งหมดหนึ่ง สองนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นไมค์หนึ่งนะครับ ไมค์สอง ไมค์สามจุดนี้นะครับ ไมค์สี่จุดนี้นะครับ เราสามารถเปิดได้นะครับไมค์สี่ เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ นี่นะครับ ไมค์โพเดียมนะครับ ระบบเสียงป่าช้านะครับผม อันนี้ผมใช้ ดี สามพันหก นะครับ ก็ อันนี้ไป สิบสอง นิ้วคู่นึง อันนี้ สิบห้า คู่นึงนะครับ อันนี้เป็นมอนิเตอร์ผมยังไม่ได้เอาตู้มานะครับ เดี๋ยวกลับไปเอาตู้มอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์ก็ใช้ข้างเดียวนะครับผม นี่เลย มอนิเตอร์ก็ต่อออกจาก aux หนึ่งนะครับ แล้วตัวนี้ก็ ตู้ข้างนอกก็ใช้เป็น สเตอริโอนี่แหละนะครับ แล้วก็กด parallel ด้านหลังนะ ประมาณนี้มีเท่านี้เองไม่มีอะไรมากนะครับ sound ที่เปิดก็เป็น sound ใน YouTube นะครับผม นี่แหละนะครับ เป็น sound คุยของอาจารย์ธนิตนะครับ เสียงดีมากนะครับ โอเค ไปแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ การรับงานในฌาปนสถานของผมนะครับผม ก็จะเพื่อที่จะให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ซื้อตู้ผมไปนะครับ ว่าติดต่อสอบถามเข้ามาเวลาไปรับงานต้องทำอย่างไรเป็นสำหรับมือใหม่นะครับ แต่สำหรับ มือเก่าๆเก่าๆก็ ทราบอยู่แล้วว่าต้องทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ บางท่านนะครับพี่ๆที่เขารับงานเครื่องไฟแถวบ้านผมอะเขาจะเอาใส่ตู้ลำโพงใส่รถมาเลย แล้วก็มาตั้งจอดจุดเดียวเลยอะอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่สำหรับผมอะ ผมจะเอาตู้วางรอบ รอบป่าช้าเลย หรือว่ารอบฌาปนสถานนะรอบๆเลย เพื่อให้เสียงมัน มันไพเราะเพราะพริ้งนะครับผม ถ้าเอาฮอนมาตั้งจุดเดียวเลยฮอน ผมไม่ชอบฮอนนะครับผมเลยไม่ใช้ฮอน จะสังเกตได้ว่าผมเอารับงานเครื่องไฟผมไม่เคยใช้ฮอนเลยนะครับผม ประมาณนี้ก็โอเคไปแล้วครับ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงมีจำหน่ายนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไปแล้วครับ นี่ก็เป็นตัวมอนิเตอร์นะมอนิเตอร์มันจะต่อผ่าน aux นะครับ นี่เลยต่อใหม่ ซ้ายขวานี่เราก็ต่อไปตู้ขาตั้งนะครับ ข้างนอก ที่ถ่ายให้ดูตอนแรกนะครับ ตอนแรกเราที่ทดสอบเสียงเราใช้ข้างเดียวเพราะว่าสายไม่พอ ตอนนี้ไปเอาสายมาเพิ่มแล้วนะครับ แล้วก็ aux หนึ่งเนี่ยก็ส่งเสียง aux หนึ่ง มาที่ power amp ตัวนี้นะครับผม แล้วก็เป็นตู้มอนิเตอร์ แปด นิ้วต่อข้างละหนึ่งใบนะครับ เสียบสาย aux เส้นเดียวแล้วก็กด parallel ด้านหลังนะครับ เสียงก็จะมาสองข้างนะครับ ก็มาดูตู้มอนิเตอร์กันนะครับ ผมใช้เป็นตู้สิบอ่าตู้แปดนิ้วนะครับ นี่เลย ตู้แปดนิ้วเพราะว่าเราเพียงแค่ต้องการให้ เวลาพระเทศน์แล้วก็พระสวดต้องการให้พระได้ยินเสียงตัวเองนะครับ แล้วนี่อีกจุดหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ ซ่อนๆนะครับนี่ อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงครอบคลุมนะครับคุมพื้นที่นะครับแน่นอน นี่เลย มีใบหนึ่งนะครับนี่ใบหนึ่ง นี่ใบหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังเมรุมาตรนั่นอีกหนึ่งใบนะครับผมเป็นตู้ขาตั้งนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม แจ่มเลยนะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ ไมค์ก็สี่ตัวอย่างที่บอกขั้นต้นนะครับไมค์สี่ตัว เดินสายเป็น multi-core ไปนะครับ multi-core multi-core สี่เส้น นะครับไมค์นี่นะครับไมค์นี่แล้วก็ไมค์นี่เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวพระเทศเสร็จปุ๊บก็จะย้ายไมค์มาไว้ตรงนี้นะครับผม อันนี้ multi-core ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เอาสาย มาต่อนะครับ ขึ้นไปหาตัวไมค์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไมค์ของ ผู้กล่าวนำพิธีสงฆ์นะครับผม มานี้ประมาณนี้ครับผม